สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับมดแต่ละวรรณะกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มดบนโลกนี้เนี่ย เราเจอได้ทุกที่เลย ตั้งแต่ห้องน้ำยันบ้านร้าง แต่ว่าใครมันจะไปหาที่บ้านร้างวะ แต่ว่านะครับ ที่เดียวเลยที่เราจะไม่เจอมันนั่นคือแอนตาร์กติกานะครับ หรือว่าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นี่แหละ ที่เดียวนั่นแหละ บนโลกนี้นะครับ มีมดอยู่มากกว่า 15,000 ชนิดนะครับ ส่วนประเทศไทยเนี่ย มีทั้งหมด 9 วงศ์ย่อย 86 สกุล และ 512 ชนิดเลยทีเดียว เรามาเริ่มตัวแรกเลยครับ ตัวแรกคือนางพญา อายุขัยประมาณ 5-10 ปี อย่างที่สอง มดงาน มีอายุขัยประมาณ 3-7 เดือนโดยประมาณ มีหน้าที่ทำทุกอย่าง หรือว่ารวมมิตรนั่นเองนะครับ ยกเว้นออกไข่ ออกไข่เนี่ยนางพญาจะทำหน้าที่นี้นะครับ 3 มดทหาร มีอายุขัย 3-7 เดือนเหมือนมดงานเลยครับ ทำหน้าที่ปกป้องรัง 4 มดสืบพันธุ์ มีหน้าที่ผสมพันธุ์กับนางพญา หลังจากนั้นก็ตาย อายุขัยไม่กี่วันครับ ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ 50 ซับสไครบ์แล้ว ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย บาย